ตาผ่านพอต้องได้เพลย่านขบวนการเปลือยไและด้แจกตันพินาในระดับบุรีการสอบเสิ่งนักเรียนพินาศี่เรียนบางทีเบิ่อนำกันพี่น้องมีจะขอเซ็งซ่าหรือกาเวลาเริ่มสอบเซ็งเกินสิบห้านาทีถามมาซ่าโดยบอกมีเหตุผลจะบอกอนุญาตเข้าห้องสอบเซ็งไม่บีซานั่น อันนี้หมายความว่าปล่อยมาสาสอ,องห้ามลงเสือกันหนาวเนาะเสือใหญ่เสือคุ้นและอื่นๆเข่าหองสอบเซ็งคือแบบนี้นี่เนาะบ่ได้ได้นีน่เนาะมีเสือคุ้มเสือกันหนาวแบบนี้บ่ได้เนาะสามห้ามขาดการสอบเซ็งโดยบ่มีเหตุผลและลืมบัตร อันุญาตเข่าห้องสอบเสร็จอย่าเด็ดขาดเนาะซิมีบัตรเข่าห้องเนาะฉะนั้นลังเฮียงคอผอมเฮาหนิบให้ลืมเนาะบัตรเข่าห้องถือเขา่าไปแล้วก็ไม่ไปวางไว้ในหนา้าโต๊ะของตัวเองเนาะน,นัง่งไฮริ่งออกก็ต้องไปถือออกเนาะซีห้ามถือวัตถุนิคาวัตถุอาวุธเนาะธาตุระเบิด และธาตุเคมีต่างๆเข้าในหองสอบเซ็งเนาะเอกสารและเอกสารอื่นๆอย่างเล็กขาดเมื่อเยื่อหนักสอบเซ็งผู้ที่มีความต้อการพิเศษต้องได้ร <entes> ับอนุญาตจากคณะกรรมการนี่เนาะเสือปอกเสือทงไายต่างๆมันเป็นพัวให้บ่อเลยเอาไปห้อยไว้แหละนำประตูงประตูเรือนนนั่นน่ะเนาะพราะเขาต้องห้อยไว้อยู่บนอื่นเนาะ หรือว่าว้อยู่บนรถที่พูกเขาขี่มาน้หนอห้ามเผยแพร่อข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวกับที่เกี่ยวพันกับการสอบส่งต่อให้ผู้อื่นทางโทรศัพท์หรือสื่อเอเิ็กทอริกส์ต่างๆก่อนได้รับอนุญาตจากผู้พิทังนี่เนาะโทรศัพท์มันเป่นมวยทีือเข้าไปแล้วในห้องสอบนั่เนาะและสิีไปซีซ่างเริ่มใส่้อสอบ เพราะสีดำหรืออมเงินเอาซอดำเน่อยหน่อยผ่านมาการสอบเสียงผ่านมาเนี่ยเอาซอดำไปไปต่อเนาะหรือว่าไปไม้อะไรเพราอย่างันเพิ่นงหอยเอานีน่อยหรือว่าเข้าใจว่าซอดำเป็นสีดำอมนเนาะต้องบิ๊กสีดำหรือว่าพิกสีผ้าเท่านั้นเนาะผ่านมามันมีแหละพี่เล้วนี่มีเนา่อยสุดุ่ดสุดแปดห้ามสุบ เลขหรือว่าเลขโตที่คณะกรรมการเขียนใส่ให้นะบมแมนพวงเขาไปเปลี่ยนเองเลยเนาะเข้าไปแล้วไปลึกๆๆแล้วไปเขียนใส่บอลที่ตรงเรต้องการหรือว่าย่ายบอลคือกบี่ก็บม่ได้เนาะห้ามให้สินบนคณะกรรมการยามหองหรือคณะกรรมการฝ่ายต่างๆเพื่อผลประโยชน์แก่ตนเอง เนาะสิ้นบนเนาะหรือว่าให้นั่นหานี่หายนี่ห้นั่นให้ยก็เหตุสัญญาลักษณ์ใดหนึ่งใส่บทตอบหรือบทสอบเสงอเหตุสัญญาลักษณ์นั่นนี่เด้อทั้ง้ายมันนั่นนี่เนาะไปเลยกับกรรมการกับบทยังเลยเนาะมิแต่ให้คะแนนโลกพาเห็นเหมือนเถื่อนก่อนกันหมดเวลาเนาะหาที่แจ้งคุณแล้วจังออกนะเพิ่นกำหนดให้ เก้าสิบนาทีกับมดเก้าสิบนาทีสิมีกรรมการสีแดงให้ออกเนาะถ้าออกว่าไม่ว่าอย่าออกก็ออกโปดนะมาได้หอหามทำหรับหนักสอบข้อประเคาเนาะเป็นโบเฮดเนาะนุ่งเครื่องเสือขึ้งเสือกันหนาวไม่แต่เสือขาวนี่แหละเนาะให้พวกเขานุ่งเข่าไปนะเนาะครับอุปกรณ์บิ๊กซอเนาะเดี๋ยว ประมาณนี้เนาะแล้วก็ปัดเข่าห้องเนาะให้ถือเข้าไปในห้องกันเนาะปึ้งอื่นๆบ่บ่จำเป็นหรอกสิไปห้องขีดต้องเขียนกบรบเบือ้องเนาะตึ้ง,งของพวกเฮาเนาะคนมีเจียให้แล้วเนาะนี่เฮาเป็นผู้ถือเข้าไปเจียอันถือเข้าไปไมีแต่ปิ๊กซอสละนั้นเนาะแล้วก็เครื่องปัญทัดอ,อย่างอื่นแล้วก็ปล่อยทีแล้วเป็นทีแต่สั่น เดียต่อเดียยอย่างพวกเขามียายให้เนาะแม่เป็นสป้าโอ๊ะปกะเทกีฬาเทวันโดแล้วลนานกัตต้ปิงองขอบใจประธานเทมิสและเปเตอรังก็แม้ลักกีฬาผี้ได้ผ่านก